ครับ สวัสดีครับ รวมศิลป์พระสมเด็จนะครับ พระแท้เซอร์ประเมินราคารวมศิลป์พระสมเด็จพระอนาคตรวมศิลป์พระสมเด็จนะครับ วันนี้เรามาชมพระสมเด็จอีกหนึ่งเนื้อหาวันหน้าหนึ่ง ซึ่ง ไม่ค่อยเคยเห็นนะครับ เราก็ไม่ได้เคยเห็นแต่ว่าเมื่อ ทำปฏิกิริยากับขมิ้นแล้วนะฮะปรากฏว่า มีค่าความเป็นธาตุได้ระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวผมจะฝนนะฮะ ที่มุมนี้นะ นะฮะ นะฮะ เสร็จแล้วผมก็จะเอาน้ำตาม นะครับ เราก็มาดูกันว่าเป็นสีอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ ก็ นะครับ ดูร่องรอยดูพิมพ์อะไรแล้วเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นยุคเก่าๆนะฮะ เป็นยุคเก่า เราจะตรวจสอบโดยการฝนฝนกับขมิ้นเนี่ยครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะเพื่อเป็นการการันตีเพราะว่าอย่างพระประกวดรางวัลที่หนึ่งหรือว่า เนี่ย นะฮะอย่างองค์เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้เทียบ นะฮะดูกัน นะฮะ คือถามว่าเราใช้เกณฑ์อะไรเราใช้เกณฑ์เรื่อง พระที่ พิสูจน์ได้ ว่ามีอยู่จริงสร้างอยู่จริงอย่างปัจจุบันเนี้ยในยุคยุคนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของสมเด็จร้อยปีสมเด็จปีศูนย์เก้า นะครับซึ่งมีหลักฐานเอกสารชี้ชัดเลยว่ามีการสร้างเป็นอยู่จริงนะครับ เราก็มาเปรียบเทียบซึ่งก็มาใช้วิธีการฝนขมิ้นเนี่ยแล้วก็ประเมินราคานะครับเดี๋ยวท่านจะหาว่าเราเมคขึ้นมานะครับ คือ ปี นะฮะ ปีศูนย์เก้าหรือว่าร้อยปีนะฮะเขาก็ ประเมินไว้ที่หลักแสนนะครับแต่ของเราอ่าซึ่งพอฝนแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะอย่างที่ท่านเห็นเนี่ย ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะอย่างที่ท่านเห็นเนี่ย นะเนี่ยหลักแสนนะฮะปีศูนย์เก้าหรือว่าร้อยปี วัดระฆังอะไรเนี่ยนะครับ ซึ่งเราก็ใช้ สิ่งที่มีอยู่จริงสร้างอยู่จริงเนี่ยมาเป็นเกณฑ์ประเมินหลัก ในการหาค่าคือการจะสร้างพระสมเด็จได้เนี่ยเขาเน้นเรื่องความเป็นธาตุนะครับวัตถุมงคลเนี่ยก็คือธาตุนะครับ นะฮะจะเอามาใช้นะครับตามหลักพุทธศาสนาของเราเนี่ยก็คือเรื่องของการเสริมธาตุเพราะฉะนั้นต้องเป็นธาตุแล้วก็เข้ามาเสริมธาตุในร่างกายเราดินน้ำลมไฟใช่ไหมคือร่างกายเราใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นต้องมีความเป็นธาตุเขาก็จะมาทดสอบผมไปอธิบายกับฝรั่งว่าทำไมต้องแขวนวัตถุมงคลผมก็เอาเรื่องนี้ไปอธิบายกับฝรั่ง ลูกสาวจะเป็นคนแปลให้ เขา ไอ ซี เลยนะเขาบอกโอ้โห กูดกูดกูดเป็นสิ่งนี้พระพุทธเจ้าแนะนำเหรอเขาถามนะไม่นะเป็นสโลสโลบายวิธีในการเผยแผ่หลักคำคำสั่งสอนของศาสนาพุทธเรานะครับไม่ใช่เอะอะก็มาขายกันนะแต่เราไปอธิบายฝรั่งเขาเข้าใจเขารู้เรื่องเขา ไอ ซี เลยเขาบอกโอ้ นะฮะซึ่งองค์นี้ก็เป็นของคุณเพชร แสงบุญมีนะครับก็ดีใจด้วยนะครับเป็นพระที่มีความเป็นธาตุนะครับใช้ได้นะครับถ้าจะให้ผมประเมินราคาผมก็ประเมินไว้ที่หลักพันปลายๆถึงหลักหมื่นกลางๆนะครับ ส่วนเรื่องพิมพ์ทรงนั้น ท่านหาข้อมูลได้ไม่ยากหรอกนะครับ นะฮะท่านใดสนใจก็โทรไปนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับแปด สี่ แปด หนึ่งนะครับ อยากสอบถามหาข้อมูลความรู้นะฮะก็ไปคุยกับเขาได้นะครับ นะครับนี่นะฮะ นะครับก็จะเป็นเรื่องของการทดสอบนะ นะฮะ วันนี้คุณเพชรบอกว่า อยากได้ความรู้นะครับหาให้ดูนะครับให้ดูนะครับพระประกวดรางวัลที่หนึ่งนะฮะซื้อขายกันเป็นหลักล้าน นะพระประกวดรางวัลที่หนึ่งซื้อขายเป็นหลักล้านผลออกมาก็เป็นอย่างนี้หมดนะ นะเขาก็ประเมินไว้ที่หลักล้านซึ่งแน่นอนเนี่ยเราประเมินไว้ที่หลักพันปลายๆถึงหลักหมื่นต้นๆถือว่าถูกนะ นะครับเพราะฉะนั้นเรามีเกณฑ์มีหลักนะฮะไม่ใช่ว่าเรามาเมคขึ้นนะ นะฮะท่านต้องเข้าใจนะครับเพราะว่า สิ่งที่มีอยู่จริงปัจจุบันจริงเนี่ยนะฮะเราก็มาทดสอบแล้วนะฮะแล้วเราก็มาใช้เรื่องขมิ้นจริงๆไม่ไม่ใช่ขมิ้นอย่างเดียวนะฮะยังมีน้ำยาอย่างอื่นอีกที่สามารถตรวจสอบ หาค่าความเป็นธาตุสารประกอบของผสมเนี่ยมันมีเยอะนะครับแต่เอาขมิ้นเนี่ยง่ายๆนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับ